ฮัลโหลฮัลโหลครูจ๋าพาเรียนมาแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูจ๋าทำให้กับน้องม.2นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการคำนวณความเข้มข้นของสารละลายในหน่วยร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรจ้าจะเป็นยังไงกันนั้น ไปดูกันเลยค่ะเด็กๆ เริ่มจากการทดลองนี้ค่ะเด็กๆคะนะคะ ได้ทดลองกันหรือเปล่าเอ่ยในห้องเรียนนะคะ เติมจุลสีลงไปจุลสีตัวนี้ก็คือเจ้า copper 2 sulfate นั่นเองค่ะ เป็นผงสีฟ้า เติมลงไปในบีเกอร์ 2 กรัมค่ะ เทปื๊บลงมาเลยมาอยู่ในบีเกอร์ของเราแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเขาบอกว่าให้เติมน้ำจนกระทั่งมีปริมาตร 100 ลูกบาศก์เซนเติมฟืดเข้าไปคนให้เขาละลายได้ดีเลยค่ะ สารละลายที่เราได้นะคะ จะมีสีฟ้าค่ะลูกนะคะ เนื่องจากว่าตัวของจุลสีนั้นเขาเป็นสีฟ้าเมื่อละลายน้ำค่ะ ก็เลยเป็นสารละลายสีฟ้านั่นเองค่ะ ลูกๆคะคำว่าเติมน้ำจนกระทั่งมีปริมาตร 100 ลูกบาศก์เซน มันหมายความว่าน้ำเนี่ยรวมไปลงไปรวมรวมไปรวมลงไปรวมกับเจ้าจุลสีแล้วเนี่ยปริมาตรทั้งหมดรวมกันนะคะ มันเป็น 100 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ทีนี้หมายความว่าอย่างไรคะครูจ๋าก็คือตัวของ สารละลายที่อยู่ในบีเกอร์ 100 ลูกบาศก์เซนเนี่ยนะคะเขาจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างลูกนะคะตะกี้เราเติมอะไรลงไป เติมจุลสีถูกไหมละลายในน้ำเพราะฉะนั้นค่ะ ส่วนประกอบที่อยู่ในสารละลายของเราก็จะประกอบไปด้วย 2 ส่วนค่ะ 1 ก็คืออะไรลูกอนุภาคของตัวละลายหรือตัวถูกละลายแน่นอนค่ะนะคะ ในเรื่องนี้คือเจ้าสารสีฟ้านั่นก็คืออะไรลูกจุลสีนั่นเอง อีกอันนึงค่ะก็คือตัวอนุภาคของตัวทำละลายนะคะ ตัวทำละลายของเราคืออะไรเอ่ย เทลงไปเขาก็คือ H2O หรือน้ำนั่นเองจ้านะคะ เพราะฉะนั้นในสารละลายของเราประกอบไปด้วย 2 ส่วน 1 คือตัวละลาย ตัวละลายคืออะไรคะ ตัวละลายคือตัวถูกละลายนั่นเองนะลูก อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือตัวทำละลายคำว่าตัวทำละลายก็คือตัวที่เติมลงไปแล้วทำให้สารมันละลายกันเองนะคะ ซึ่งในการทดลองนี้นะคะครูจ๋าบอกไปแล้วนะคะ ก็คือตัวละลายคือเจ้าตัวเม็ดสีฟ้าคือจุลสีค่ะลูก และตัวทำละลายนะคะ ก็คือเจ้าอะไรนั่นเอง H2O นะคะ น้ำนั่นเองค่ะนะคะ แล้วครูจ๋าคะเราจะหาความเข้มข้นของสารละลายได้อย่างไรนะคะ ในโจทย์นะคะในการทดลองเนี่ยนะคะ หนูจะเห็นว่ามันเป็นการเติมของแข็งลงไปในอะไรคะลูกในน้ำนะคะทำให้สารละลายของเราที่ได้ออกมาเนี่ยนะคะ เป็นสารละลายผสมระหว่างของแข็งที่ละลายอยู่ใน น้ำของแข็งเราชั่งมาในหน่วยอะไรคะมวลในหน่วยกรัมใช่ไหมลูกส่วนน้ำเราเอามาในหน่วยของลูกบาศก์เซนติเมตรเพราะฉะนั้นค่ะวันนี้ครูจ๋าจะพาเราคำนวณเกี่ยวกับเรื่องของร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรนะคะซึ่งสูตรเขามีดังนี้ค่ะลูกอ้อก่อนจะไปรู้สูตรค่ะวันนี้ครูจะใช้ตัวย่อค่ะลูก ร้อยละโดยมวลมวลคือ weight weight คือน้ำหนักนะคะลูกใช้สัญลักษณ์เป็นตัว W ค่ะลูกนะคะและตัวของปริมาตรค่ะปริมาตรคืออะไรปริมาตร volume นะ volume นะคะก็คือตัว V นั่นเองค่ะนะคะดังนั้นร้อยละคือเปอร์เซ็นต์ครูจะใช้คำว่าเปอร์เซ็นต์ weight per volume นะคะเปอร์เซ็นต์ weight per volume หรือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรฟังไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะจับใจความได้เองนะคะลูกนี่คือร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรเท่ากับมวลของตัวละลายตัวละลายคือตัวถูกละลายนะคะส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายสารละลายในที่นี้จะต้องประกอบไปด้วย2ส่วนนะก็คือ ตัวถูกละลายค่ะและตัวทำละลายนะคะลูก นะตัวนี้นะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูการคำนวณที่เป็นตัวอย่างกันมาดูตัวอย่างที่1กันค่ะลูกนะคะดูโจทย์นะเขาบอกว่าเมื่อละลายจุลสี2กรัมในน้ำได้สารละลายที่มีปริมาตร100ลูกบาศก์เซนติเมตร จะได้จุลสีที่มีความเข้มข้นในหน่วยร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรเท่าใด เห็นไหมอันนี้เหมือนการทดลองของเราเป๊ะเลยค่ะเพราะฉะนั้นอะไรมาอันดับแรกเลยค่ะลูกสูตรมาค่ะใช้บ่อยๆเราจะได้เกิดความเคยชินนะคะลูกร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรเท่ากับมวลของตัวละลายส่วนด้วยมวลของสารละลายอย่าลืมคูณ100เนื่องจากว่าเราเทียบเป็นร้อยละนั่นเองค่ะลูก ทีนี้พิจารณาจากโจทย์กันค่ะจากโจทย์นะคะเราจะต้องหามวลตัวละลายนะคะลูกแล้วก็ปริมาตรของสารละลายมวลตัวละลายคืออะไรล่ะงานนี้นะคะมวลตัวละลายของเรามันก็คืออะไรนั่นเองคะจุลสีถูกไหมตัวละลายคือตัวถูกละลายค่ะลูกจุลสี2กรัมดังนั้นมวลเป็นเท่าไหร่คะ2กรัมมาเลยนะคะในน้ำค่ะก็คือเทจุลสีลงไปในน้ำจนได้สารละลายที่มีปริมาตรเห็นไหมคำว่าจนได้สารละลายที่มีปริมาตรก็คือว่าสารละลายของเราเนี่ยมันมีปริมาตร100ลูกบาศก์เซนติเมตรแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นค่ะลูกปริมาตรของสารละลายมันก็คือ100นั่นเองแทนค่าไปเลยค่ะลูก2ส่วน100คูณด้วยอะไรคะ100ค่ะเห็นไหมลูก100กับ100สามารถทำไมกันได้ตัดกันได้ค่ะ0ตัด0 0ตัด0เหลืออะไรคะเหลือแค่2คูณ1หาร1เพราะฉะนั้นคำตอบแรกมาเลยจ้านะคะร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรของข้อ1ค่ะมีค่าเท่ากับ2ค่ะ นะคะข้อแรกง่ายๆอ่อยไว้ก่อนค่ะไปดูข้อ2กันค่ะลูก เมื่อละลายเกลือแกง20กรัม เห็นไหม20กรัมเองแสดงว่าตัวเลขไม่ยากแล้วแหละในน้ำค่ะเอาเกลือค่ะเกลือแกงก็คือเกลือบ้านเราเนี่ยนะเทลงไปในน้ำลูกได้สารละลายที่มีปริมาตร250ลูกบาศก์เซนติเมตร เปลี่ยนปริมาตรสารละลายแค่นั้นเองเห็นไหมจะได้สารละลายที่มีความเข้มข้นในหน่วยร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรเท่าใดค่ะลูกนะคะอันดับแรกอะไรมาเอ่ยสูตรจำสูตรได้ไหมคะไหนท่องให้ฟังหน่อยไปพร้อมกันค่ะ1 2 3ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรเท่ากับมวลตัวละลายส่วนด้วยปริมาตรสารละลายคูณด้วย100เก่งมากๆจากนั้นค่ะมาพิจารณากันมวลตัวละลายตัวถูกละลายเปลี่ยนจากจุลสีเป็นอะไรลูกเกลือแกงกี่กรัม20กรัมเพราะฉะนั้น20มาเลยจ้านะคะละลายจนกระทั่งสารละลายนั้นมีปริมาตร250เพราะฉะนั้นปริมาตรสารละลายคือ250ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะลูกนะคะคูณด้วย100นะคะตัวเลขสังเกตดีๆค่ะลูกถ้าตัดกันได้ตัดกันให้เป็นอัตราส่วนอย่างต่ำได้เลยค่ะนะคะ0เห็นไหมคะ0ตัด0ครูจะพาไปช้าๆนะ0ตัด0มี10กับ25ตัดกันได้ไหมลูกตัดได้นะแม่อะไรคะลูกแม่5เอา5มาตัดได้เลย5อะไรได้10 5 2เป็น10ค่ะ5อะไรได้25เอ่ย5 5เป็น25ตัดกันแล้ว สังเกตไหม20ส่วนก็คือหาร5อยู่นะเพราะฉะนั้นตัดกันได้อีกนี่นะ5 1เป็น5 5 4 20เห็นปะจากนั้น4คูณเลยลูก4คูณ2เป็น8ตอบได้เลยค่ะร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรมีค่าเท่ากับ8ค่ะนะคะหรืออะไรคะ ข้อ2นี้เราสามารถตอบได้ว่านะคะมีความเข้มข้นร้อยละ8โดยมวลต่อปริมาตรค่ะลูก มาดูข้อ3กันค่ะถึงข้อ3แล้วนะคะเขาบอกว่าต้องการเตรียมเกลือแกงที่มีความเข้มข้นร้อยละ 0.4 โดยมวลต่อปริมาตรจำนวน120ลูกบาศก์เซนติเมตรจะต้องใช้เกลือแกงกี่กรัม อ่านโจทย์แล้วดูว่าโจทย์กำหนดอะไรให้ลูกนะคะเขากำหนดร้อยละโดยมวลมาให้ร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรค่ะนะคะและถามว่าต้องใช้เกลือแกงกี่กรัมครูจ๋าคะไม่เคยเจอโจทย์แบบนี้ทำยังไงอย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตื่นเต้น สูตรมาลูกนะคะร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรเท่ากับมวลของตัวละลายส่วนด้วยปริมาตรของสารละลายค่ะคูณด้วย100นะคะจากนั้นทำไงต่อคะลูกพิจารณาโจทย์กันค่ะทีละตัวนะคะมีความเข้มข้นร้อยละ 0.4 โดยมวลต่อปริมาตรมันคืออะไรลูกตัวนี้ไงนะคะเพราะฉะนั้นเติมเขาลงไปเลยค่ะนะคะเข้มข้นร้อยละ 0.4 นะคะมันคือฟรึบมาจ้านะคะจากนั้นมวลของตัวละลายมีมาให้ไหม No เพราะว่าเขาบอกว่าต้องการปริมาตร120 ลูกบาศก์เซนติเมตรปริมาตร120 ก็คือปริมาตรของสารละลายส่วนไว้เลยค่ะลูกนะคะมันคือตัวนี้นะ120ค่ะจากนั้น ต้องใช้เกลือแกงกี่กรัม x ถูกไหมตัวนี้คูณด้วย100ไว้ก่อนนะตามสูตรค่ะและด้านบนค่ะมันก็คือแทนค่าเป็น x หรือใครจะใส่คำว่าเกลือแกงไปเลยก็ไม่ผิดนะคะได้เหมือนกันค่ะลูกจากนั้นทำตัวเลขเราให้มันง่ายด้วยการตัดเลขกันนะคะ0ตัด0จริงๆแล้ว10มันตัด12ได้ใช่ไหมแต่ว่านะคะงานนี้ครูจ๋ายังไม่ตัดนะคะย้ายข้างให้ดูก่อนค่ะลูกนะคะมาพิจารณาหลักการทางคณิตศาสตร์กันเลยนะคะก็คือ x มันหารอยู่กับ12การที่จะย้ายครูจ๋าแนะนำว่าสำหรับคนที่ ยังไม่คล่องให้ตัวแปรอยู่ที่เดิมย้ายตัวเลขออกไปหาตัวเลขตัวแปรอยู่ที่เดิมดังนั้น x ค่ะคุณอยู่ที่นี่นะฉันจะย้ายตัวเลขออกไปตัวเลขนั้นคือ12กับ10ใช่ไหมลูก12มันหารอยู่ถ้าย้ายข้ามเครื่องหมายเท่ากับมันจะต้องเปลี่ยนหารเป็นคูณ มาย้ายเขาไปกันจาก12ที่หารอยู่ย้ายไปคูณกับ 0.4 ค่ะลูกนะคะและ10ค่ะ10มันทำไมอยู่กับ0มันทำอะไรอยู่กับ x ลูก มันคูณอยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นย้ายข้ามเขาจะต้องไปหารค่ะมาเสร็จแล้วคิดเลขกัน 0.4 คูณ 12 คูณยังไงดีอ่ะครูจ๋าหนูคูณเลขทศนิยมไม่เป็นคูณไปเลยอย่าไปสนใจทศนิยม12 4เป็น48มาเลยจ้านะคะจากนั้นทศนิยมกี่ตำแหน่งล่ะ1ตำแหน่งใส่จุดให้นางซะค่ะจาก48เป็น 4.8 เห็นไหมจบแล้วจ้าจากนั้น ส่วน10มาลูกส่วน10ก็ไม่ยากสำหรับพวกเราเพราะครูจ๋ามีวิธีแนะนำก็คือถ้าเขาเป็นส่วน10มันคือเพิ่มทศนิยมไป1ตำแหน่งนะคะก็คือเขาจะต้องมีทศนิยมที่ ด้านหน้าของ 4.8 อะนะคะอีก1ตัวกลายเป็น 0.48 นั่นเองค่ะเป็นไงหรือถ้าใครไม่คล่องหนูไปตั้งหารก็ได้นะคะลูก พยายามฝึกนะอย่าเพิ่งใช้เครื่องคิดเลขค่ะ คำตอบออกมาแล้วเป๊ะเลยค่ะ 0.48 เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือเราจะต้องใช้เกลือแกงทั้งหมด 0.48 กรัมนั่นเองครูจ๋าตกกรัมไปเติมให้หน่อยนะทุกคน G ค่ะนะคะ เป็นกรัมค่ะอ้าวเป็นไงบ้างคะวันนี้ครูจ๋านำเสนอ 3 ข้อแบบช้าๆให้กับน้องม2นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะ พยายามฝึกปรือเยอะๆลูกนะคะ ดูเยอะๆฝึกทำตามเยอะๆ ครั้งหน้าครูจ๋าจะพาทำร้อยละโดยมวลกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ Goodbye บ๊ายบาย